เนี่ยเอามาม่ามามอบให้เนาะ เมื่อวานนี้ไป ห้ามเมาไปบ้านเอานะ
พอดี
เด้อ
ไปช่วยงานศพอยู่ครับ
เราไปช่วยศพก็รู้ว่าไปเออ
อ๋อห้ามเมาห้ามเมาไม่ได้
ถ้าเมา ก็ห้ามไว้
ครับผมครับผม
นะนี่ เอามาม่ามาต้มมาให้อุ่นๆร้อนๆกิน โอ้เยอะแยะเลยนะ มีไข่สองฟองนี่ ไม่ให้ไปทำเองช่วงนี้มันโควิดเนาะทำมาให้ กินซะจะได้อุ่นท้องนะ
เอามาหัวหน้าครับ
อืมบ้างก็ไปช่วยศพเปิ้ลเนาะ
เสียวันผูกเรามา
เออเสียอันผู้ นะคนใกล้กัน รู้จักชื่อเปิ้ลไหมล่ะ รู้จักไหม รู้จักไหมยายที่เปิ้ลเสีย
แม่เป็นเป็นเรื่องของชาติครับที่อยู่บ้าน
เออแฟนพี่ชาติ ยายหอมชื่อเปิ้ลยายหอมเปิ้ลเสียวันจันทร์ ก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละเนาะดีละช่วยกันเนาะ อ่าเนาะเดี๋ยววันหลังค่อยทำงาน เอาตังค์แต่นี้เอากับข้าวก่อนเนาะโอเคครับไป